สวัสดีครับพบกับผมมานพินและ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ วันนี้ก็พิเศษหน่อยครับฝนกำลังตกนะฮะ ก็ รีวิวอาหารคนเดินทางนะครับติดฝน นะครับ วันนี้ มีข้าวผัดไข่นะครับเป็นข้าวผัดไข่ อันนี้เป็นเมนูข้าวที่ถูกที่สุดในเซเว่นนะครับ ราคา19 บาทถ้าเป็นข้าว เวฟธรรมดาราคา15 บาทนะครับ เป็นพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรพวกนั้นแต่นี่คือข้าวผัดไข่นะครับ Egg Fried Rice นะครับ ก็ ราคา19 บาทครับเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำหนักสุทธิ150 กรัมครับ นะฮะอันนี้แบรนด์ Easy Go ครับเจ้าที่อยู่ในเซเว่นนะฮะ เดี๋ยวมาชิมดูครับนะฮะ ว่าข้าวผัดไข่ จะเป็นยังไงผมไม่รู้เสียง ดังไปบอกกลัวไม่ได้ยินฝนตกนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันครับฝนตกแรงมากครับลม นี่ครับข้างในนะฮะข้างในจะเป็นอย่างนี้หน้าตา ดูหน้าตาครับ ข้าวผัดไข่ครับ มาชิมรสชาติกันครับผม ตอนนี้ละอองฝนเต็มไปหมดเลย ชิมนะครับ ก็กำลังติดตาม Channel feelthai อยู่นะครับ FWLTHAI ก็รีวิวอาหารคนเดินทางมาฝากกัน ดีกว่าที่คิดนะ ตอนแรกผมไม่รู้ว่ารสมันจะออกมาประมาณนี้ เหมือนข้าวผัดไข่บวกกับข้าวผัดกระเทียม นะฮะแล้วก็ มีการเคลือบเหลืองๆด้วยเนี่ยคือข้าวผัดไข่เนี่ยแบบพวกชาหั่งพวก ข้าวผัดจีนหรืออะไรต่ออะไรเนี่ย มันจะข้าวผัดจีนข้าวผัดญี่ปุ่นเนี่ยเบสิกเขาคือ ผัดให้ไข่เหลืองๆเนี่ยมันไปครอบข้าวอันนี้ก็พอได้ครับ รสชาติใช้ได้นะเขาแต่งรสพวกใส่เกลือใส่อะไรพวกนี้เข้าไปเยอะ ถ้ามีเงินไม่ถึง20 บาทผมว่าโอเคนะ หรือว่า เป็นอาหารสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ด แต่ข้อเสียก็คือ เขาใส่มาในถุงพลาสติกแล้วก็เวฟในถุงพลาสติก ไม่ได้มาเป็น ถ้วยอะไรที่กินง่ายนะ ไม่เลวนะครับ19 บาทนะ เวลาไม่มีตังค์ขึ้นมาแล้วก็ นี่ครับ ใช้ได้นะ ข้าวผัดไข่นะหรือว่า ให้เด็กหรือว่าใครที่ กิน จืดนะครับ โหมีฝนกระหน่ำเลยครับเนี่ย ไปไหนไม่ได้ครับก็ รีบหลบมาที่เซเว่นเนี่ยครับติดฝน ข้าวผัดไข่ครับ Egg Fried Rice นะ150 กรัมราคา19 บาท Easy Go ของเซเว่นนะครับก็รีวิวอาหารคนเดินทางไปเจออะไรข้างทางก็เอามาฝากกันนะครับผม Channel feelthai ใน YouTube ครับ FWLTHAI ครับสวัสดีครับ